จนชีมรา๋สวรรค์กินตายที่ยมายทอดรอโนัยสมัยเคย you uh -huh. 长大。打打 สิ้นสุดแงนะร้านหมูกะทะเอาไหมเอาเอาเอาด้วยกาบ้าเหรอเดี๋ยวอะไรเนี้ยมันหินพันห้าเองไม่แพงมึงเชื่อมึงเดีวไม่ใช่ร้านที่มึงเคยเข้าแล้วมึงก็โดนตกทุกวันนะกับบ้านอ่ะเนี่ยรู้ดีกกว่ากูไม่ได้ตกกูขังเมียไว้ในบ้าน ถ้าแพงไปลดให้ก็ได,ด,ด้จะลดจะลดเหลือแค่พนนันห้าโอเเลยไว้ใจนะล้าผมจะบังนินเรื่องสบาย,ยว้ยแ,แวหมูกระทแม่ลิเกนะ